안녕하세요 สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับนะครับเข้าสู่ช่อง OMK KPOP ช่องที่เราจะมาอัปเดตเรื่องราวต่างๆในวงการ K-pop ให้ทุกคนติดตามกัน และสำหรับในคลิปนี้นะครับเราก็จะมาพูดถึง member คนที่ 4 ของวงเหมียวน้องแมวน้องเหมียวนั่นเองนะครับเปิดตัวมาแล้ว member คนที่ 4 เป็นสาวญี่ปุ่นตามที่หลายๆคนเนี่ยคาดกันไว้ ชื่อANNA นั่นเองนะครับ ตอนแรกเนี่ยก็แบบอันนาบ้างละแอนนาบ้างนะ แต่ว่าแฟนๆออกมาบอกว่าน้องเป็นคนญี่ปุ่น ชื่อว่า ANNA ในตอนนี้เนี่ยตัวคลิปวิดีโอนะครับ trailer ก็ปล่อยออกมาให้แฟนๆได้ดูกันแล้ว สวย visual หวานละมุนมากเลย หลายๆคนมองว่า member คนนี้เนี่ยคือความหวานของวงนะครับที่จะมาตัดให้ทุกอย่างเนี่ย balance กันมากยิ่งขึ้น ซึ่งหลายๆคนเนี่ยเขาบอกว่าน้อง ANNA นะครับจะเข้ามาเป็นอีกหนึ่งตัวตึง visual ของ gen ใหม่ล่าสุดนี้กันเลย เพราะว่าแค่เห็นแว็บแรกก็คือสวยอะไรขนาดนี้ ในตัวคลิปเนี่ยเราจะเห็นถึงสัญลักษณ์ของน้องนะครับที่น่าจะเป็นสัญลักษณ์ประจำตัวหรือเปล่าคือน้องแมวเหมียว อันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกันเพราะว่าแต่ละคนเนี่ยที่เปิดมาก็จะมีไอศกรีมบ้างละปืนไดโนเสาร์แล้วก็แมวเหมียว แถมยังมีดอกซากุระนะครับที่เป็นกลีบดอกซากุระเนี่ยปลิวว่อนตลอดทั้งคลิปกันเลย เพื่อสื่อให้เห็นถึงความเป็นแบบสาว Japan gimmick เล็กๆ น้อยๆ ที่อยู่ในคลิปวิดีโอเปิดตัวของ ANNA มาแบบนิ่งๆ แต่ acting เลยนะครับ ครั้งนี้มาแบบว่าเป็นการแสดงไปเลยหนึ่ง feel ซีรีส์โรงเรียนมัธยม ได้โชว์ skill การแบบส่ง inner ด้านการแสดงออกมาได้เป็นอย่างดีเลย member 4 คนเปิดตัวไม่ซ้ำสไตล์กันเลยนะครับ มาแบบเดินแบบสับๆก็มี มาแบบซูเปอร์โมเดลนิ่งๆ cool ๆหรือจะเป็นบู๊แบบสุดพลังโชว์เต้นอีกหนึ่ง แล้วก็มาด้านการแสดง จากลุคชุดนักเรียนมัธยมนะครับ เปลี่ยนเป็นชุดคอนเซปต์แบบเก๋ๆที่จะมีความแบบสามารถทะแมงหน่อยนะครับ ดูแบบห้าวๆ แต่ก็ตัดกับความหวานของหน้า ANNA ได้เป็นอย่างดีเลย ในตอนนี้เนี่ยก็เดินหน้าตกแฟนคลับเพิ่มอีกเพียบเลยนะครับสำหรับเพราะคนที่แบบว่าชอบคนสวยหวานละมุนเนี่ยก็โดนน้องตกกันไปตั้งแต่ดู trailer เริ่มแรกกันเลย member คนที่ 4 มาแล้วเรียบร้อยเป็นเด็กญี่ปุ่นด้วยนะครับสำหรับ ANNA ของวงเหมียวทานากะ ANNA เด็กญี่ปุ่นของวงนะครับมาจากจังหวัดโทยามะเกิดปี 2005 สูง 164 เซนติเมตรนะครับ การทำงานในวงการเนี่ยก็มีมาแล้วทั้งการแสดงซีรีส์ของฝั่งญี่ปุ่น นางแบบเอยเชียร์ลีดเดอร์เอยอยู่ในวงการญี่ปุ่นมาพอสมควร ออดิชั่นเข้ามาใน The Black Label ของปี 2019 train มาประมาณ 4 ปี และก็มีรูป Pre-debut แบบฉ่ำๆเลยนะครับ อยู่ในวงการญี่ปุ่นมาด้วย หลังจากนี้ไปรอดูกันได้เลยนะครับว่า ANNA กับวงเหมียวนั้นจะปังแค่ไหน ไหนใครปักเมนน้องกันแล้วคอมเมนต์มากันได้เลยนะครับ และมารอดูกันดีกว่าว่า member คนสุดท้ายของวงถ้าหากมี 5 คนจริงๆนั้นจะเป็น member ชาวไทยอย่างที่มีข่าวลือกันไว้หรือเปล่า ลองคอมเมนต์กันมาว่าอยากให้เป็นเด็กไทยไหมนะครับคลิปนี้ต้องขอตัวลาแล้วกลับมาเจอกันใหม่ฝากกดไลค์กด subscribe กันด้วยนะครับ สวัสดีครับ 안녕.